ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านนะฮะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้ นำพระสมเด็จ นะ ก็คงจะเป็นของวังหน้าอีกครั้งนะฮะที่เป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคือสีน้ำเงินนะฮะ มีผงตะไบทองนะฮะ4องค์นะมาทำคลิปให้ เพื่อนๆน้องๆและ FC ทุกท่านได้ร่วม เรียนรู้นะฮะไปกับลุงลพบุรี ก็ดูแล้วมันค่อนข้างจะจัดจ้านนะจัดจ้านที่หมายความว่าผงตะไบทองนะฮะ สวยงามฮะแล้วก็มวลสารก็จัดจ้านทุกตัวนะฮะ ไม่ว่าเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงนะฮะแล้วก็ผง พุทธคุณของท่านทุกชนิดนะฮะ ทุกสีนะฮะ จะจัดจ้านนะยิ่งเป็นเขาเรียกว่าผงพุทธคุณหรือผงวิเศษสีขาวนะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะเมื่ออยู่ในเนื้อพระสีน้ำเงินนะ จะชัดเจนมากนะก็ เรา ไปเรียนรู้กันที่ กล้องขนาด 1000x เลยนะเพราะว่าทำ4องค์ไม่อยากจะทำ ถ่ายทีละองค์นะเพราะถ่ายทีละองค์มันจะช้านะฮะมันจะช้า ดูมันจะเดิน ช้าไปหน่อยหนึ่งนะ ให้ท่านดูพระนะฮะเนี่ยเบื้องต้นนะสององค์บนนะคือพิมพ์เดียวกันนะเห็นนะ ให้ท่านดูไอ้ตรงที่ว่า ขัดสมาธิลาภนะชายจีวรนะ แล้วก็ลักษณะองค์พระนะ สององค์บนนะก็คือพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ แล้วก็สององค์ล่างนะให้ท่านดูนะว่า จะ เขาเรียกว่า ออกทางเขาเรียกว่าขัดสมาธิเพชรนะสององค์ล่างเห็นนะ เนี่ยให้เราดูความแตกต่างนะแต่พระก็เป็นพิมพ์เดียวกันทั้งสององค์นะสององค์ล่าง เห็นไหม สององค์บนสององค์ล่างนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องขนาด 1000x นะ นี่คือสององค์บนนะก็ดูสององค์บนก่อนนะ ดูกันแบบเต็มองค์นะเห็นนะ ท่านจะเห็นมิติความสวยงามนะ ของพระ เรียกดูแล้วเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์แน่นอนนะเห็นนะ เสียนออกกลมนะมีใบหูซ้ายนะฮะ นะ สวยงามฮะเกศทะลุซุ้มนะเห็นไหมเกศทะลุซุ้ม ขอบซุ้มกรอบกระจกชัดเจนนะเห็นไหมเนี่ยลงมาแล้วก็มาหายไปอยู่แถวแถวกลางไหล่ซ้ายนะ เห็นไหมเนี่ยกรอบกระจกมามุดเข้าตรงนี้นะ โอเคนะเราก็ลงไปดูด้านล่างนะสมาธินะ เขาเรียกว่าสมาธิลาภนะฮะ นะเราก็จะเห็นชายจีวรค่อนข้างจะชัดเจนสมาธิลาภ นะแล้วก็ ผงมวลสารนะจัดจ้านนะผงตะไบทองเยอะนะ ถือว่าเยอะ มวลสารจัดจ้านทุกตัวนะเนี่ยคือพิมพ์บางหน้านะมันจะเป็นลักษณะนี้นะ ชัดเจนนะเนี่ยผงวิเศษผงสีเหลืองนะ ผงตะไบทองนะเนี่ย นะ ผงวิเศษสีขาวด้วยนะแล้วก็เหล็กไหลนะ เหล็กไหลก็ค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ยแล้วก็เราจะเห็นพลอยนะตอนนี้ พลอยก็คือการปน เขาเรียกว่า อัญมณีนะ อยู่กับเหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลนะ เนี่ยเหล็กไหลเต็มไปหมดนะเนี่ยนี่คือเหล็กไหลนะแล้วก็อัญมณีนะของสีเหลือง แล้วก็ดูที่ซุ้มก่อนนะปรับดูที่ซุ้มอย่างเดียวนะ เนี่ยมีอัญมณีสีน้ำเงินด้วยนะเนี่ย นะ อัญมณีสีน้ำเงินนะ พระสีน้ำเงินนะอัญมณีสีน้ำเงินด้วยก็ถือว่าสุดยอดนะเนี่ย อันนี้อัญมณีนะสีน้ำเงิน คนสร้างคนทำนี่ผมยอมรับจริงๆนะช่างคิดจริงๆนะเนี่ย ดูนะ ระดับราชสำนักนะสร้างนะ ผงตะไบทอง นะผงสีเหลืองผงสีขาวนะเต็มไปหมดนะเนี่ยตะไบทองทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะผงตะไบทองนะผมอยากให้ท่านได้ดูนะอันนี้เหล็กไหลไพดำนะ ผงตะไบทองนะถ้าท่านสังเกตให้ดีนะ พระสกุลวังหน้านะ มันจะมีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะ เนี่ยแล้วก็นี่เขาเรียกว่า อันนี้คือเศษพระ เก่านะเห็นไหม เนี่ยเมื่อ เขาเรียกว่า ป่นหรือว่า ทำชิ้นเล็กๆแล้วก็มาใส่นะมันก็จะเป็นเนี่ยการระเบิดของเนื้อพระเก่านะที่นำมาใส่ในพระ อีกนะเขาเรียกว่าพระแตกหักนะ เนี่ยดูนะมวลสาร ผงสีเหลืองก็เหลืองชัดแจ๋วนะเพราะว่า มันเป็นเนื้อปูนกังใสนะ การผสมอะไรต่างๆสร้างขึ้นนะเนี่ย มันเป็นกรณีพิเศษแล้วลุงลพบุรีคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะทุกอย่างมันจัดจ้านไปหมดนะแม้แต่ทองนะเนี่ยผงตะไบทอง มีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะแล้วก็ทองคำจริงๆไม่ใช่ทองธรรม ดอกบวบหรืออะไรนะเนี่ย แล้วเหล็กไหลเนี่ยเต็มไปหมดนะผงเหล็กไหลนะผงเล็กๆนะ แล้วก็ผงเหล็กไหลก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะเหล็กไหลเนี่ยเห็นไหม เต็มไปหมดเป็นปืดเลยนะ กล้าพูดแบบนี้เลยแล้วก็ เหล็กไหลให้มันจะสว่างจ้านะถ้าเหล็กไหลนะเนี่ย อันนี้ก็เห็นไหมอันนี้ก็อัญมณีสีน้ำเงินนะเนี่ย ก็คงจะไปเร็วหน่อยนะเพราะว่าดูแล้วนะให้เราดูความแห้งหดเหี่ยวไหมเนี่ยตึงแห้งหดเหี่ยวเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่า เป็นร่องรอยนะเขาเรียกเป็นคราบเป็นริ้วเป็นริ้วนะเนี่ย การแห้งหดเหี่ยวพระ ได้อายุนะให้เราดูแบบนี้ดูที่ผิวนะส่วนมากขอบซุ้มจะดูง่ายอ่ะดูที่ซุ้มนะเนี่ย ยิ่งถ้าเราซูมมาเยอะๆนะจะเห็นยิ่งชัดเข้าไปเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้แหละคล้ายๆแผ่นฟิล์มนะแล้วก็ เหี่ยวย่นลงไปยุบลงไปแล้วก็เป็นริ้วนะเนี่ยเห็นไหม พอพื้นผิวเขาจะมาตึงกลม เกลี้ยงอยู่มันเป็นไปไม่ได้อะเนี่ยฮะด้วยอายุของเขานะ150 ปีขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมพอเราซูมเข้ามานะ ให้เราดูถึงจะมวลสารจัดจ้านหรือยังไงก็ช่างนะเนี่ย พอซูมเข้าพันเท่านะจะชัดเจนมากนะว่าพระได้อายุถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยเห็นไหมทุกอย่าง เห็นไหมคราบแคลไซต์เหล็กไหลนะเนี่ย ผงต่างๆนะเนี่ยความชัดเจนและการ ปกคลุมและความเป็นอยู่ของเนื้อของเขานะทุกชนิดนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันอยู่กลืนกันนะ เพราะมันเกิดมาพร้อมกันนะอยู่ที่เดียวกันมาตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่อยู่ในครกแล้วนะเนี่ย แล้วมาอัดมาบดด้วยมาใส่เข้าไปมั้ยเนี่ย ทุกอย่างมันจะผสมผสานและกลืนแล้วก็ยุบหดเหี่ยวไปพร้อมกันหมดนะ อันนี้คือวิธีการดูนะว่าพระได้อายุถูกต้องไม่ถูกต้องมวลสารต้องถูกต้องนะ ยุบ แห้งหดเหี่ยวอะไรพวกนี้แล้วเป็นพระสกุลวังเนี่ยมันค่อนข้างจะ ชัดเจนดูง่ายอะพระสกุลวังนะที่ท่านสร้างนะมันค่อนข้างจะชัดเจน พิมพ์ก็สวยนะ แล้วก็มวลสารก็จัดจ้านนะ ความจริงการหดเหี่ยวแห้งยุบยับย่นเห็นไหมเนี่ย มวลสารทุกตัวเนี่ยนะผงวิเศษนะผงสีขาวเนี่ยนี่ผงมหาราชนะเนี่ย เห็นไหมมันจะชัดเจนนะผงต่างๆนะ เนี่ยดูผงวิเศษสีขาวนะมันก็แบบนี้เนี่ย การแห้งหดเหี่ยวนะเนี่ย ยุบแกร่งนะ มันคล้ายๆแบบแผ่นฟิล์มคลุมอีกทีหนึ่งนะเขาเรียกรอยเหนอะรอยอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่ผิวนะ เพราะว่ามันต้องตำให้เหนียวใช่ไหมถ้าไม่เหนียวแล้วพวกผงต่างๆใส่เนี่ยมันจะไม่ติดไม่เข้านะมันจะต้องนุ่มหนึบนุ่มนะ ต้องเข้าจริงๆต้องดีจริงๆแล้วเพราะมวลสารมันเยอะนะ ทั้งเหล็กไหลนะเวลาการแห้งหดเหี่ยวมันจะเป็นคราบแผ่นฟิล์มเป็นริ้วๆแบบนี้เลยการยุบลงนะเพราะว่า มันต้องเหนียวฮะเพราะว่าเพื่อจับยึดเหนียวฮะ เห็นไหมเนี่ย มันแบบแผ่นฟิล์มเป็นแบบนี้แล้วผงวิเศษอะไรต่างๆนะผงของท่านเนี่ยนะเนี่ย ปรับดูพันได้ แล้วก็นี่เห็นไหมร่องรอยเห็นไหมรวมทั้งผงวิเศษมันก็ต้องเป็นรอยไปด้วยรอยริ้วอยู่ในริ้วเดียวกันเนี่ยเป็นแนวริ้วเดียวกันเนี่ยเสมอกันแล้วก็เป็นริ้วเดียวกันต่อเนื่องกันนะ เห็นไหมอันนี้คือลักษณะความเป็นจริงในเนื้อพระนะเนี่ยทุกอย่าง ที่มันเกิดพร้อมกันนะ มันจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ว่านอกในขอบอะไรทั้งหลายนะ โอเคนะเราก็ ดูกันไปความชัดเจนความจริงมันดูง่ายฮะพระแท้นะเนี่ยเหล็กลงเหล็กไหลเรื่องต่างๆนะ ผงมหาราชเหล็กไหลแพรดำเหล็กไหลเงินยวงผงสีเหลืองเนี่ยผงมหาราชเนี่ยชัดเจนนะของ วังหน้านะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะหาง่ายฮะทุกอย่างชัดเจน สว่างไสวนะเหล็กไหลก็สว่างไสวนะเต็มไปหมดนะ มวลสารก็ชัดเจนนะทุกอย่างเขาเรียกว่าพระสกุลวังนะมันจะต้องเหนือกว่าพระชาวบ้านอยู่แล้วเนี่ย ทุกตัวทุกสีที่นำมาใส่นะเนี่ยผงสีน้ำเงินหรือว่าเขาเรียกอัญมณีสีน้ำเงินนะ เห็นไหมเนี่ยโขกตำป่นใส่นะเป็นเม็ดนะคล้ายๆพลอยสีแดงเนี่ย เหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลดูสิ เต็มไปหมดนะเหล็กไหลเนี่ยแน่นเปรี้ย ทุกอย่างเนี่ย ผงตะไบทองก็ทองจริงๆเนี่ยเต็มไปหมดเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรมากกว่า กันนะดูแล้ว นะทั้งองค์ เหล็กไหลเพชรดำเนี่ยดูพลอยฮะอันเนี้ยพลอยแน่นอนเนี่ยชัวร์นะ ดูง่ายนะพลอยนะเนี่ยพลอยแล้วก็นี่ เหล็กไหลปีกแมงทับนะฮะกลมเป็นมันวาวแบบนี้เนี่ยนี่เหล็กไหล ดูน่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะเนี่ยสว่างนะ เหล็กไหลทุกตัว อันนี้คือลักษณะนะนี่คือแผ่นทองนะพอซูมมาพันเท่านะครับเนี่ยเห็นไหมแผ่นทองเป็นแบบนี้แล้ว มันก็เหมือนใหญ่นะแต่จริงแล้วมันก็ไม่ใหญ่นะ เห็นไหมร่องรอยการตะไบเห็นไหม รอยกินของตะไบนะการขาดการกรุดการกร่อนหลุดออกมาเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่เรียบนะเป็นรอยตะไบทั้งชิ้นนะ แล้วก็หงิกงอบ้างเป็นชิ้นเป็นปื้นหลุดออกมาแล้วก็เป็นริ้วเป็นรอยนะเนี่ย รวมทั้งเหล็กลงเหล็กไหลก็เหมือนโดนผงตะไบงั้นเหล็กไหลนะเนี่ยก็จะกระจายทั้งเล็กทั้งใหญ่เนี่ย เต็มไปหมดนะเนี่ยไม่ใช่พระอภัยพระซุ้มกอนะเนี่ยนะไม่ใช่ผงมหาราชนะ นะผงมหาราชจะสีจัดกว่านี้นะ โอเคนะเนี่ยอันนี้ก็พวกดินเจ็ดท่าอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหม มีทุกตัวชัดเจนถ้าเรา จะมาไล่มาดูกันจริงๆเนี่ยผงมหาราชนั่นเนี่ย นะผงมหาราชกับผงสีเหลืองนะ ยุบแตกลงไปนะ โอเคนะก็ อันนี้ดูพันเท่าสำหรับองค์เดียวนะเดี๋ยวมัน จะไม่ครบหลายองค์นะเนี่ยไหมนี่ก็ผงมหาราชนะเราจะเห็นไหมเนี่ย เห็นนะทุกอย่างเนี่ยผงมหาราชผงมวลสารต่างๆของท่านนะเนี่ยอันนี้ก็องค์ที่สองนะครับเนี่ย ไล่ดูซุ้มกันนะเนี่ยเหล็กไหลก็เพียบเนี่ยเหมือนกัน เหมือนเดิมฮะ เนี่ย เต็มไปหมดนะเนี่ย การแห้งหดเหี่ยวนะเนี่ย เพราะพระสร้างรุ่นเดียวกันนะ ครกเดียวกันอะไรพวกนั้นเนี่ยดูนะ มันก็แทบจะเหมือนกันหมดนะการจัดจ้านผงตะไบทองอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมผงตะไบทอง ผงสีน้ำเงินนะเนี่ย เรือพลอยสีน้ำเงินนั้นเองอัญมณีนะ เนี่ย เราก็ดูที่ซุ้มไปก่อนนะเนี่ยไล่ที่ซุ้มแล้วเนี่ยมันจะได้เห็นชัดเจนนะที่ซุ้มเห็นไหม อัญมณีสีน้ำเงินนะเนี่ย ผงสีเหลืองนะ เห็นไหมเนี่ย ผงมหาราชสีแดงนะแล้วก็ ผงตะไบทองฮะ เนี่ย แต่เมื่อเนี่ยพลอยสีน้ำเงินนะ นี่ ความชัดเจนความจริงของพระวังหน้านะที่ว่า ดูแล้วก็ หายากนะกล้าพูดแบบนี้หายาก ถ้าเป็นแบบนี้นะเนี่ยผงตะไบทองนะเป็นอย่างกับตะกรุดเลยฮะคู่กันนะ เนี่ยแล้วผงมหาราชที่ขอบนะเนี่ยเห็นไหม ไหลนะเนี่ยเพียบนะเนี่ย ผงมหาราชเศษพระกำแพงพระซุ้มกอเนี่ยผงมหาราช พลอยสีน้ำเงินนะเนี่ยก็ดูกันที่ซุ้มกันนะผมขี้เกียจปรับเข้าปรับออกนะมัน นะเนี่ย นี่ก็ดูขอบนอกแล้วครับเนี่ยนอกซุ้มนะเนี่ยขอบนอกนะเนี่ย ผงสีคงสีเขียวผงอะไรต่างๆเนี่ย เห็นไหมมันเต็มไปหมดนะมัน ให้ดูดีกว่านะไม่อยากอธิบาย มันเยอะนะมันเยอะ โอเคคราวนี้เราก็เข้ามาดูในองค์พระมั่งเดี๋ยวไม่ได้ดูองค์พระ เห็นไหม องค์พระก็คงจะดันออกไปหน่อยเนี่ยไม่ต้องซูมกันเลยนะฮะแล้วก็ปรับให้ดูแบบนี้เลยเนี่ยดูนะ ความสวยงามของตะไบทองอะมวลสารต่างๆคราบแคลไซต์นะเนี่ย ดูนะ แน่นเปี้ยนะเนี่ย เสร็จพระกำแพงพระซุ้มกอนะอยู่ตรง ด้านล่างนะเนี่ยเห็นไหมพระกำแพงพระซุ้มกอ นี่ใบหน้านะคราวนี้เสียนนะดูนะ ผงตะไบทองเหล็กไหลนะเนี่ยเต็มไปหมดนะเนี่ยเกตขึ้นไปเกตทะลุซุ้มนะ แล้วก็มาดูช่องว่างระหว่างตรงนี้มั่งอะเนี่ยเห็นนะดูนะ ผงวิเศษสีขาวนะแล้วก็ผงต่างๆนะเนี่ยผงตะไบทองนะ ผงสีพลอยสีน้ำเงินนะพลอยสีแดงนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยแล้วก็เหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเนี่ยเป็นแผ่นแบบนี้นะเนี่ย ไหลไพดำนะ เนี่ย โอเคนะคราวนี้ก็มาดูอีกองค์หนึ่งนะ สององค์นะเนี่ยดูเหล็กไหล เป็นอย่างกับดอกกระตุดโทนเลยนะแล้วก็ผงตะไบทองนะเนี่ย ผงมหาราชสีแดงนะผงสีเขียวนะผงตะไบทองผงสีเหลืองสีขาวนะเนี่ย เห็นไหมเต็มไปหมดนะเนี่ยผงมหาราชเนี่ยผงมหาราช เนี่ยนี่พระกำแพงพระซุ้มกอนะสีชมพูนะเนี่ย นี่ใบหน้าผงสีเหลืองผงวิเศษสีขาวนะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะเนี่ย ชัดเจนมันเยอะจริงๆอ่ะเนี่ย เห็นไหม เพียบหนาแน่นนะเนี่ยมวลสาร จัดจ้านด้วยมวลสารไม่ต้องซูมกันดูนะเนี่ยเต็มไปหมดนะเหล็กไหล พระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็อัญมณีนะที่ปนใส่ผงมหาราชผงวิเศษนะสีขาวเนี่ย ผงตะไบทองนะ เนี่ยเต็มไปหมดนะเนี่ย แล้วเนี่ยกรวดสีเทานะเนี่ยโผล่อยู่ด้านข้างนะ เดี๋ยวจะว่าไม่เอ่ยถึงกรวดสีเทานะ <laughs> ดูนะเนี่ย โอเคนะก็เรามาดูเนี่ยองค์ที่สี่นะ ก็คิดว่าคงไม่ยาวนะเนี่ย ผงมหาราชนะ ผงสีเหลืองผงสีเขียวนะผงตะไบทองนะผงสีขาวหรือว่าผงวิเศษของท่านนะเนี่ยเห็นนะ เนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ย กระจัดกระจาย ก็เรียกผงเหล็กไหลนะ มีตั้งแบบเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะเนี่ยพระกำแพงนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะก็จะออกสีชมพูนะ ชุดนี้นะผมก็ เข้าท่าดีนะพระกำแพงพระซุ้มกอออกสีชมพู เนี่ยผงสีน้ำเงินนะหรือว่าพลอยสีน้ำเงินนั่นเองนะ เนี่ย ดูนะ เห็นไหมเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะออกสีชมพูนะ เนี่ยผงวิเศษนะ ผงสีเหลืองอะไรต่างๆนะเต็มไปหมดนะ นี่ใบหน้านะอันเนี้ยดูผงตะไบทองเต็มใบหน้าเลยนะ แล้วก็เหล็กไหลนะ ขาวๆเป็นแผ่นนะเนี่ยเหล็กไหลนะเหล็กไหลเงินยวงนะอันนี้ เห็นไหม ผงตะไบทองนะนู่นขึ้นตรงเสียนก็เป็นแท่งเลยนะเนี่ย มาที่คอนะเนี่ยหน้าอกนะ นะ ผงมหาราชเนี่ยผงมหาราชเนี่ยวันนี้พระกำแพงพระซุ้มกอนะออกสีชมพูนะเนื้อเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอ ดูผงสีเหลืองอยู่หน้าอกเลยนะ ผงตะไบทองนะอยู่ตรงฝ่ามือนะที่มาชนกันในหัวเข่านะเหล็กไหลนะ เยอะเยอะมากหนาแน่นในผงวิเศษนะเนี่ยเป็นก้อนขาวเนี่ย เห็นไหมผงวิเศษ ชัดเจนนะ โอเคนะก็ผงมหาราชนะ ผงลพบุรีก็ไม่อยากอธิบายแล้ว เพราะมันเยอะสุดที่จะบรรยายนะมันหนาแน่นมากๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับเนี่ย ก็คงจะไม่ยาวนะเดี๋ยวได้ลองทดลองทำแม่เหล็กกันแม่เหล็กก็ไม่ต้องห่วงนะดูนี่แค่นี้ก็รู้แล้ว ติดประเภทว่าแกะ แทบไม่ออกนะเนี่ยดูนะ นี่ด้านหลังนะเหล็กไหล กระจายเต็มไปหมดทั้งองค์นะผงสีขาวผงสีเหลืองนะผงมหาราชนะเศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย เห็นไหม ผงตะไบทองนะเนี่ยผงสีฟ้านะเนี่ยก็ยังมี มันมีแทบทุกสีเลยผงของท่านเนี่ยผงมหาราชนะแดงสดเลยนะเนี่ย นี่พวกอัญมณีนะที่ฝังอยู่เนี่ย ผงตะไบทองนะเนี่ยผงวิเศษสีขาวนะ เห็นนะผงสีเขียวนะ เนี่ย นะผงมหาราชนะเนี่ย ผงสีเหลือง ผงตะไบทองนะแล้วก็เหล็กไหลนะเนี่ย ขาวสว่างเต็มไปหมดนะได้ดูนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะอยู่ข้างบนนะเนี่ยดู เยอะจริงๆนะ อัญมณีนะเห็นไหม อันนี้พระกำแพงพระซุ้มกอสีชมพูนะ เนี่ย กำแพงพระซุ้มกอในผงมหาราชสีแดงออกแดงส้มๆนะเนี่ยอัญมณีนะพลอย ผงตะไบทองนะเนี่ย อันนี้ พวกพระกำแพงพระซุ้มกอนะฮะเนี่ย การหนวดเหี่ยวแห้งเนี่ย ตัวอันนี้ออกสีชมพูนะพระกำแพงพระซุ้มกอนี่ก็พระกำแพงพระซุ้มกอนะออกสีชมพูนี่ผงวิเศษสีขาวของท่านนะ อัญมณีนะและอันนี้ผมยอมรับจริงๆเนี่ยดูใส่มาเป็นชิ้นเลยนะเหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยผงสีเหลืองนะ ผงวิเศษสีขาวนะเนี่ย เหล็กไหลไฟดำ โอเคนะองค์นี้เราก็มาดูอีกองค์นี้นะเนี่ยดูนะ เพียบเหมือนกันหมดนะทั้งสี่องค์ดูไม่จืดนะกล้าพูดแบบนี้นะมันเยอะจริงๆสุดที่จะบรรยาย ให้ท่านได้ดูนะนี่คือความจริงนะในเนื้อองค์พระนะ ดูนะ เต็มไปหมดนะเนี่ยพลอยสีน้ำเงินนะผงสีเขียวนะ เนี่ย อัญมณีสีแดง อ่ะโอเคนะเนี่ยดูนะกวดสีเทานะผุดโผล่เป็นก้อนนะเนี่ย ผ้าแพงพระสมกรนะเนี่ยสีชมพูนะเนี่ย ผงวิเศษผงตะไบทองนะผงสีเหลืองเนี่ยดูนะผงสีขาวนะผงวิเศษของท่านนะ เนี่ย ชัดเจนเต็มไปหมดนะแน่นเปี้ยนะเนี่ยผงตะไบทองมีทั้งเป็นแบบ เขาเรียกว่า เป็นแบบกลมๆเลยฮะทองนะเนี่ย ไม่รู้ว่า เนี่ย แบบกลมๆแบบนี้ก็มีนะเนี่ยเป็นแบบแผ่นก็มีนะเนี่ยดูนะ เยอะเยอะมากอะหมดเลยเนี่ยเต็มไปหมดทั้งทุกอย่างอะ นี่คือสกุลวังหน้านะมันจะเป็นแบบนี้นะเรา ถ้าได้ครอบครองนะบอกว่าสุดยอดของพุทธคุณนะอยู่ตรงนี้เองนะ อ่ะโอเคนะวันนี้ผมค้นออกมาเยอะฮะมาวางเต็มกองเลยกองเต็มเต็มด้านหน้าเลยนะ ก็เดี๋ยวเอา ค่อยคัดทีละสี่องค์ทำคลิปนะคราวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาทดลองทางแม่เหล็กนะคราวนี้ เดี๋ยวเอาองค์แรกก่อนนะ สีน้ำเงินนะนี่องค์แรกนะเนี่ย เอาด้านหลังพระนะไม่เอาด้านหน้าเพราะว่าดูแล้ว แรงแน่นอนนะยังไม่ทันเลยเสียงน้ำแปะละวิ่งใส่แล้ว กลัวหน้าพระจะสึกนะถ้าเอาด้านหลังเอาด้านหน้าใส่ ขอด้านหลังดีกว่า วางแบบไหนก็ได้ยังไงไงก็ กระโดดใส่เนี่ยติดยกได้เห็นไหมเนี่ยเหล็กไหลมันเยอะนะ นี่องค์ที่หนึ่งนะ องค์ที่สองอันนี้ ขอให้เป็นด้านหลังอย่างเดียว ไม่จำเป็นจะต้องวางให้ได้องศาอะไรวางแบบไหนก็ได้เพราะว่ายังไงก็กระโดดใส่แล้วเนี่ย เห็นไหม องค์ที่สองนะอันนี้องค์ที่สามนะ เนี่ยวางคว่ำอย่างนี้นะยังได้หมดนะแม้แต่จะคว่ำไปหน้ายังไงก็ช่าง มาหมดนะไม่มีเหลือนะเพราะว่าเหล็กไหลมันเยอะนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยยกได้ โอเคนะถือว่าผ่านนะสี่องค์นี้เนี่ย หลวงลพบุรีก็ ขนเอามาวางเยอะนะนี่วางหน้าทั้งนั้นนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย วางหน้าทั้งนั้นพิมพ์พระแก้วก็มีนะ ตารัญชกรก็มีนะแต่นี่เป็นสร้างสมัยร.4นะตารัญชกรด้านหลังนะ เดี๋ยวให้ดูองค์ เราค่อยไปดู คลิปหน้านะตารัญชกรนี่ไปไหนนะ ไม่เห็นแล้วพอเวลาจะนั่นหน่อยนี่นะ อันนี้ตารัญชกรล้นเกล้ารายการที่สี่นะเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะเนี่ย เห็นนะพิมพ์คล้ายๆหลังภาษาจีนนะ ถ้าเป็นพิมพ์สร้างสมัยรัชกาลที่ 4ให้ท่านดูนะพระจะออก ไปทางเชียงแสนนะ ออกล่ำนะเห็นนะ เนี่ยตาลัญจกรนะกับภาษาจีนนะองค์พระจะ พิมพ์เดียวกันเด้นะกล้าพูดแบบนี้นะเนี่ย พิมพ์เชียงแสนนะ เห็นนะ ตาลัญจกร เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะตาลัญจกรนะก็คงจะสีน้ำตาลอมดำนะนี่ อันนี้ทั้งสี่องค์ก็บอกได้เลยว่า ดูแล้วพิมพ์ลุงพุทธแน่นอนนะ เนี่ยสี่องค์ที่ทำคลิปไปเมื่อกี้เนี่ย นี่ พิมพ์ลุงพุทธนะ โอเคนะก็คิดว่า คลิปนี้คงดีมีประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ถือว่า เป็นแนวทางนะ แนวทางแล้วแต่ บุญใครบุญมันนะโชคใครโชคโชคใครโชคมันนะ เป็นพิมพ์ดวงวิจารณ์นะ ก็ผงตะไบทอง วังหน้าสร้างปี 2412 นะ สร้างถวายรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 นะ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะเป็น ประธานฝ่ายสงฆ์นะ ท่านพญามา ท่านพญาบวรวชิราชัยชาญมาสถานมงคลนะเป็น ศิษย์เอกหลวงปู่ใหญ่เทพหลวงปู่ดอนนะฝ่ายคฤหัสถ์นะหรือว่าเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะ สร้างที่ วัด บวรสถานสุทธาวาสนะหรือวัดพระแก้ววังหน้านะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะลุงลพบุรีก็จะหา สิ่งดีๆมาทำคลิปให้ท่านได้ร่วมชมและเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ